กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วพ่อค้าคนหนึ่งนำสัมภาระบรรทุกเกวียน แล้วให้วัวกับลาช่วยกันลากไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แม้จะเทียมแอกคู่กันแต่ลานั้นก็ไม่ค่อยจะช่วยวัวออกแรง ให้วัวออกแรงอยู่ฝ่ายเดียววัวจึงเหนื่อยหอบ เพราะออกแรงลากของอย่างหนักหน่วง มันจึงเอ่ยปากขอให้ลาช่วยออกแรงลากเกวียนบ้าง แต่ลาก็แกล้งปดว่าตัวเองก็ช่วยออกแรงจนเต็มที่อยู่แล้ว วัวก็ออกแรงลากเกวียนอันหนักอึ้งตามลำพังจนกระทั่งขาหักและสุดท้ายมันก็ขาดใจตายไปในที่สุด พ่อค้าจึงไล่เอาเนื้อวัวบรรทุกเกวียนให้ลาลากไป ขณะที่ลานั้นมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าในวันที่ลาหมดแรงใกล้จะสิ้นใจตาย นกฝูงหนึ่งที่บินมาจิกเนื้อวัวกินก็เอ่ยกับลาว่า สมน้ำหน้าถ้าเจ้าช่วยวัวออกแรงลากเกวียนตั้งแต่แรกเจ้าก็ไม่ต้องมาตายอยู่กลางป่าเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ไม่คิดจะช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ใดเอาแต่จะเอาเปรียบผู้อื่นย่อมได้ภัยแก่ตนในที่สุด